กราบสวัสดีเหล่าพ่อบ้านเหล่าอัศวินเวทมนต์และก็เหล่าจอมเวททุกๆคนกันด้วยนะครับและในวันนี้เช่นเคย เราจะมาสปอยอนิเมะเรื่องฮายาเตะโนโกโตกุฮายาเตะพ่อบ้านประจันบานตอนที่ สิบห้าถึงสิบหก มาไวมาไวเหลือเกินครับท่านผู้ชมตอนนี้เรียกได้ว่าทำคลิปลากเลือดพากเสียงจนคอแทบขาดผมอยากให้ทุกคนกดไลค์ขอไม่มากครับคลิปนี้นะขอสัก หนึ่งหมื่น ไลค์เท่านั้นพอโอ้โหเยอะอยู่นะ <laughs> สำหรับอนิเมะเรื่องฮายาเตะเนี่ยแต่ผมเชื่อมั่นในทุกคนว่าถึงแน่ๆอะถึงแน่ๆเมื่อไหร่ที่ถึงปั๊บคลิปมันจะประมาณแบบเปิดตัวทันทีโป๊ะเลยอะฮะทุกคนเอาทำว่าไม่รีรอไม่รอช้าไปรับชมกันเลยดีกว่าครับผม เฮ้ยเห็นได้หิวนะครับท่านผู้ชมไหมนี่จะแซ่บเกินไปละไม่ต้องมาคิดถึงฮายาเตะคุงเลยผมนี่หิวฮะไม่ไหวแล้วเดี๋ยวไปหาของกินก่อนจะมาอัดต่อนะอืมอืมมาแล้วครับผมมาละเอ็นี่อย่าบอกนะว่าฮายาเตะของเรานอนกับบัตรนักเรียนเราเองก็ดีใจกับเขาด้วยนะครับท่านผู้ชม นะวันนี้เป็นหนึ่งในวันที่เขามีแรงบันดาลใจเต็มเปี่ยมแล้วการไปโรงเรียนไงกับการเป็นพ่อบ้านชั้นยอดนี่มันคนละเรื่องกันเลยนะ คุณนี่ไหนกูมาไงครับเนี่ยอารมณ์ดีจังเลยนะเมื่อคืนนี้ก็หายไปซะดื้อๆรอก็ไม่มาตามหาก็ไม่เจอนี่ไม่คิดว่าคนอื่นเขาจะเป็นห่วงมากเลยเรื่องไงเริงล่าแบบนี้คงจะสอบผ่านแล้วสิจะยกโทษให้ก็ได้นะแต่ว่าถ้าเจอกันที่โรงเรียนต้องทักทายกันด้วยใจนะได้เลยรับทราบครับผม <laughs> จะได้ไปโรงเรียนแล้ว โอ้ย นี่นายนอนกอดบัตรนักเรียนทั้งคืนจะน่ารักเกินไปหมาความรู้สึกมันประมาณเหมือนในละครจู่ๆก็มีเพลงบรรเลงขึ้นมาครับแล้วเครื่องแบบนักเรียนเนี่ยผมจะเอายังไงดีครับจะใส่ทำไมถูกไหมที่ฮาคุโอน่ะพ่อบ้านก็ต้องใส่ชุดพ่อบ้านอีกอย่างชุดพ่อบ้านน่ะมันเท่กว่าอีกอ่ะฉันชอบแต่สิ่งที่ฉันกลัวคือจะไม่ได้อยู่ห้องกับฮายาเตะนะสิจะเป็นไปได้ยังไงคุณหนูสิบสามปีผมสิบห้าปีต้องอยู่มอต้นสิครับคุณหนูด้วยความอัจฉริยะของฉันขนาดไหนก็ต้องสอบข้ามชั้นสิจ๊ะแม่มันเหลือเชื่อมากเลยนะครับคุณหนูคุณหนูตัวกระเปียกเดียวเอง ทำไมภาพติดบัตรดูหงุดหงิดจังเลยอะครับต่อมาขอตกใจเรื่องแผนกมปลายแล้วกันนะครับเฮ้ยคุณหนูอยู่มปลายจริงๆด้วยที่ฉันพูดตั้งนานนายไม่เชื่อทำไมมาเรียพูดครั้งเดียวนายเชื่อเลยล่ะฮะถ้าหากว่าเราได้อยู่ห้องเดียวกันเนี่ยคงจะดีมากเลยนะครับ
แบบนี้ก็ต้องเขินนะสิ
ยังไงซะพวกเราก็ข้ามไปวันไปโรงเรียนเลยแล้วกันนะครับ จะมาเช้าทำไมเนี่ยฮะฮายาเต้
เฮ้ยนี่มันโรงเรียนผมนี่หว่าพระเอกจะเห่อโรงเรียนเกินไปไหมฮะ
แต่ว่าคุณหนูนี่เทพเกินไปแล้วนะครับที่สามารถเรียนข้ามชั้นได้ฉันน่ะไม่เท่าไหร่หรอกแต่มีคนที่เรียนตอนสิบขวบแต่จบตอนสิบสามขวบด้วยนะแถมยังเป็นประธานนักเรียนสองสมัยซ้อนได้นาฬิกาเงินนักเรียนดีเด่นสามปีซ้อนแถมคนคนนั้นก็คือคนคนนี้โอ้โหใกล้ตัวเกินแต่ใครที่ผลการเรียนไม่ดีเนี่ยก็ต้องซ้ำชั้นหรือว่าต้องรับบทลงโทษและผมที่เรียกได้ว่าคาบเส้นยาแดงหรือเรียกว่าเกาะเส้นยาแดงมาเนี่ยจะไม่ตายห่าเอาล่ะครับแต่กับนายที่ทำได้ทุกอย่างเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอน เฮ้ยเจอคนน่าสนใจแบบนี้ค่อยคุ้มกับการตื่นเช้าหน่อยก็ว่าอยู่ดอกไม้มาจากไหนมาจากคุณหนูไทกะนี่เองผมเป็นพ่อบ้านตระกูลซังเซนอิงครับอ๋อนายเองสินะที่เขาล่ำลือกันใครที่ทำคุณหนูคนนี้ร้องไห้ได้จะได้มรดกทั้งหมดของตระกูลซังเซนอิงเฮ้ยเก่าอะเราอะผมไม่ยอมไปแตะต้องคุณหนูหรอกผมเองไม่สนใจเรื่องเงินทองหรอกครับเพราะว่าผมมีคุณหนูที่จ่ายไม่อั้นให้ผมอยู่ละแต่หากว่าถ้าพ่อบ้านไม่ระวังตัวเอาเนี่ยจะแย่เอานะครับฉันน่ะเป็นพ่อบ้านชั้นยอดนะรู้ป่ะชุดพ่อบ้านน่ะไม่ได้เอาไว้ใส่เท่ๆหรอกนะเขาคือจุดสูงสุดที่เราอยากเป็นงั้นเหรออย่าเพิ่งเพ้อสิเน็กไทของนายโดนซิลไปแล้วนะนี่สินะคือยอดฝีมือใช่ที่ไหนล่ะบโทษนี่มันโจรชัดๆเฮ้ยก็เลยได้กลับมาใส่เน็กไทใหม่ที่คฤหาสน์คุณมาเรียนหงุดหงิดก็รัดคอมันซะเลยฮายาเตะถ้านายไม่อยากไปโรงเรียนฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแม่ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองในการเดินทางไปโรงเรียนแห่งวันนี้ครับผมอาจารย์คาสึระได้บอกว่าจะมีนักเรียนใหม่มาที่ห้องเรา
เฮ้ยเป็นผู้ชายผู้หญิงวะจะหล่อวะแก
อาจารย์คาสึระกลัวพระเอกจะประมาทก็เลยว่าจะไถ่โทษซะหน่อยเด็กใหม่คนนี้ต้องบอกเลยนะว่าอย่างเด็ดแค่ได้ยินเสียงก็เหมือนโดนยิงเปรี้ยงเอาที่กลางหัวใจแถมเขายังเป็นพ่อบ้านตระกูลซังเซนอิงระดับมันสมองนี่เรียกได้ว่าอัจฉริยะและความสามารถทางด้านร่างกายนี่เรียกว่าแข็งแกร่งยิ่งกว่าเพชรถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็เชิญพบกับเขาได้เลย <laughs> สวัสดีครับเอ๊ะฮายาตะคุงเขาสอบไม่ผ่านนี่นะโอ้โหต้องเรียกได้ว่าผิดหวังกันทั้งห้องอาจารย์จัดเต็มให้เธอแล้วนะจ๊ะ <laughs> แต่นี่มันเป็นการแนะนำตัวที่มีคนคาดหวังกันทั้งห้องเราจะไม่ทำให้คุณหนูอับอายเป็นอันขาดพระเอกของเราทำงานกับผู้ใหญ่มานับไม่ถ้วน
แค่เรื่องแค่เนี้ย
ก็โปรยยิ้มเป็นหนึ่งดอกกันเลยละกันทำเอาทั้งหนุ่มสาวหน้าแดงกันหมดเลยผมเป็นพ่อบ้านตระกูลซังเซียนอิงคอยปกป้องอยู่ข้างกายคุณหนูนางี้ตัวผมเองก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรงั้นขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับทุกคนหลงหมดยกเว้นคุณหนูเรา นี่มันทำคุณบูชาโทษชัดๆฮายาเตะสนุกมากเลยครับแต่ว่าคุณหนูก็แบบ งั้นๆนะที่ฉันอุตส่าห์เรียนข้ามชั้นเนี่ยก็เพราะว่าไม่อยากมาโรงเรียนนี่แหละที่ผมมาโรงเรียนนี้ได้เนี่ยก็เพราะว่าคุณมาเรียนแท้ๆเลยนะครับแล้วก็เพราะคุณหนูที่แสนน่ารักของผมด้วยเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับคุณหนูไม่หรอกฉันเองก็แค่อยากจะมีฮายาเตะอยู่ข้างๆอ่ะแล้วนี่นางอีคุมาขัดจังหวะซะได้แม่พอดีว่าฉันกำลังจะไปห้องชมรมจ่าและทางนี้เป็นทางลัดแล้วคุณหนูเองล่ะครับไม่เข้าชมรมหรอคุณนี่นะนะเธอได้บอกว่าคุณหนูนะได้อยู่ชมรมเดียวกับเธอและชมรมนั้นก็เป็นชมรมเคนโดต้องเท้าความถึงตอนที่ฉันคิดว่าถ้าหากเป็นฮิคิโคโมริต่อไปเนี่ยต้องแย่แน่ตอนที่เป็นนักเรียนใหม่นะฉันก็เลยไปเดินดูพอเห็นฮินางิคุฉันก็รู้เลยว่าเธอเท่มากที่ฉันเลิกเนี่ยก็เพราะว่าทั้งเครื่องป้องกันทั้งชิไนมันก็หนักกันเนี่ยแต่ถ้าหากเป็นไซส์เด็กฉันก็ไม่ยอมใส่หรอกนะถึงแม้ว่าฉันจะทำแบบเดียวกับเธอฉันก็เป็นแบบเธอไม่ได้หรอกฮายาเตะเลยคิดว่าถ้าหากเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยคุณหนูของเราแย่แน่งั้นเอางี้หลังเลิกเรียนเนี่ยเราไปชมรมเคนโดกันครับคุณหนูและนี่ก็คือชมรมเคนโดของโรงเรียนฮาคุโอครับที่สมาชิกน้อยก็เพราะว่าปกติก็ไม่มีใครสนใจอยู่ละชุดเครื่องป้องกันน่ะเหมาะกับคุณดีนะครับคุณฮินางิคุฮะ นี่เรียกชื่อกันเหรอ งั้นก็ลองดูสักรอบไหมล่ะจ๊ะฮายาเตะคุงต้องกล่าวถึงวัฒนธรรมชื่อของต่างประเทศสักหน่อยกันนะครับ ต่างประเทศจะขึ้นด้วยนามสกุลแล้วก็ตามด้วยชื่อ คนส่วนใหญ่ที่ทักทายกันเนี่ยจะทักทายกันด้วยนามสกุล ถ้าสนิทสนมกันมากเนี่ยถึงจะเรียกชื่อกันนะครับ แล้วถ้าสนิทสนมมากกว่านั้นเขาจะตั้งชื่อเล่นให้กัน หรือตั้งฉายาให้กัน แล้วก็ไม่แปลกที่เหล่าตัวผู้ของชมรมจะอิจฉาพระเอก คาดว่าทั้งชมรมเนี่ยคงจะคิดว่าเธอนี่เป็นไอดอลห้ามแตะต้อง ตามระเบียบแล้วมันก็ต้องมีเด็กกระโปงสักคนที่โผล่ออกมาแล้วบอกว่าเฮ้ยเอากับกูเปล่าวะอะไรเงี้ย ถ้าหากเราแพ้ที่นี่คุณหนูของเราก็จะไม่แตะเคนโดอีก หรืออาจจะไม่แตะกีฬาสักอย่างเลยก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นศึกนี้เราห้ามแพ้ ว้าว ยอมเป็นดาบเพื่อผู้เป็นนายเนี่ยเตรียมใจมาใช้ได้เลย นายที่มันสิวเนกไทฉันนี่ เอาคืนมานะ แล้วคุณหนูเด็กกระจูหมูจะสู้เขาได้เหรอ ดูสิกลีบซากุระถูกสะบั้นหาแหลกเพียงแค่จิตสังหาร นายฮายาเตะคุงสินะ วันนี้ฉันได้เจอคนที่ในชีวิตต้องโค่นให้ได้แล้ว แต่ดูท่าทางนายน่าจะเก่งอ่ะ ฉันสู้ไม่ได้หรอก <laughs> อาป้าบ้าของฉันออกมาซะ นี่คือ The Combat Butler ของเขา โอ้โหอย่างเท่
ありがとう、タイガ坊ちゃん。
เอาล่ะโนโนฮาระจัดการหมอนั่นเดี๋ยวนี้เลย อะไรนะฮะคุณหนู <laughs> เตะไปทีนึงเลย โอ้โหเด่น นี่มันลูกพายุหมุนชัดๆลูกผู้ชายเนี่ยผมไม่เคยสอนเลยไงว่าเสียชีพอย่าเสียสัตว์ เสียเข็มขัดอย่าเสียกางเกงใน ไม่ใช่ละ <laughs> เป็นลูกผู้ชายที่ขี้ขลาดตาขาวแบบนั้นผมไม่เคยสั่งไม่เคยสอน โตขึ้นมาผมจะโดนแบบนั้นไหมครับเนี่ย เป็นพ่อบ้านแบบนี้จะดีเหรอครับ พ่อบ้านเนี่ยมันไม่ใช่งานขี้ข้า มีเพียงแค่ผู้นำตระกูลเท่านั้นที่จะเป็นได้ หน้าที่ของพวกเรานี่คือชี้ทางที่ถูกต้องให้กับผู้เป็นนาย นายก็เลยพยายามชี้ทางที่ถูกต้องให้กับเจ้านายที่เป็นฮิคิโคโมริปวกเปียกบ้าการ์ตูน สันดานที่ถูกพ่อแม่ตามใจจนเสียคน ผมคงจะอภัยให้ไม่ได้ ถ้างั้นผมจะดัดให้คุณหนูเอง ในระหว่างที่ฟาดมานั้นก็ถูกขัดไว้ เฮ้ยผู้หญิงน่ารักผอมบางมีแรงถึงขนาดนี้เลยเหรอ ขอโทษนะคะ แต่ฉันเป็นประธานนักเรียน จะไม่ช่วยนักเรียนที่กำลังลำบากอยู่ต่อหน้า ถึงแม้เขาจะปวกเปียกขี้ยายน่าสมเพชจะไม่ช่วยก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะคะ แม่เป็นการโจมตีด้วยการแทงใจดำอย่างตรงจุดจริงๆ ฉันเข้าใจแล้ว ฉันเข้าใจความเป็นลูกผู้ชายแล้ว เพราะฉะนั้นมาดวลกับฉันซะซังเซนอิง <laughs> ผมพลาดเองแหละที่ไปสู้กับพ่อบ้าน ผมจะไปชนะได้ยังไง <laughs> พ่อบ้านที่ชี้นำเนี่ยปวดหัวแน่นอนว้าวในที่สุดคุณชายก็รู้สักที เออนี่เนี่ยเหรอการชี้นำด้วยเหตุนี้คุณฮินาฮิคุเลยจะสู้แทนคุณหนูของเราเอง ถึงคุณหนูกระจูหมูจะกากที่สุดในชมรมก็เถอะแต่มันอาจจะอันตรายเฮ้ยเสียบเข้าที่กระดองใจแผลเดิม สมกับเป็นคุณฮินางิคุจริงๆอ่ะ ผมจะพิสูจน์ด้วยดาบนี้ว่าผมแข็งแกร่งกว่าคุณ ผมจะชนะเพื่อให้คุณหนูเล่นเคนโดต่อไป ไม่อะจะแพ้หรือชนะฉันก็ไม่เล่น จะสู้กันทั้งทีอย่าลืมใส่ชุดป้องกันให้พร้อมนะจ๊ะ ถ้าเอาอย่างอนิเมะแล้วก็โอ้โหหัวล้างข้างแตกกันพอดีครั้นั้นเริ่มโจมตีก่อนด้วยความรวดเร็วเออเออนี่ตั้งรับก็จะตายห่าอยู่แล้ว ไม่นึกเลยว่าต้องมาสู้กับเธอนี่มันเป็นการทดสอบแห่งรักสินะ อืมขี้เกียจฟังว่ะพอดีชอบฮายาเตะไม่ได้ชอบนาย แม่ไม่ใช่คู่มือของคุณคาซึระจริงๆนั่นแหละแต่พ่อบ้านของคุณดูเนี่ยจะสู้โนโนฮาระคงได้หรือเปล่านะฮายาเตะคุงทางนั้นเป็นยังไงบ้างโอ้โหโอ้โหคงไม่ต้องถามนะครับว่าตอนนี้ใครเป็นต่อถ้าถามว่าเมื่อกี้นั่นคืออะไรมันก็ต้องเป็นท่าไม้ตายอยู่แล้วพ่อบ้านชั้นยอดต้องมีท่าไม้ตายสักท่าสองท่าเป็นเรื่องธรรมดาโอ้โหคุณหนูของเรานี่ตาลุกวาวเลยก็ได้ยินมาเหมือนกันนะครับว่าพ่อบ้านของตระกูลซังเซนอินนั้นแข็งแกร่งแต่ก็ไม่เท่าไหร่นะคุณหนูของเราเป็นห่วงพระเอกมากเลยครับ <laughs> เสียงเสียงไม่มี <laughs> เสียงหายดาบต่อไปผมจะปิดบัญชีแล้วนะครับพระเอกพยายามครุ่นคิดพยายามครุ่นคิดคิดแล้วคิดอีกแต่ก็ยังคิดไม่ออกครับผมว่าจะชนะยังไงดีถ้าจะคิดค้นท่าไม้ตายต้องใช้ประมาณหนึ่ง อี พี เลยนะคุณหนูนี่เชียร์ยกใหญ่เลยแต่ผมจะเอาอะไรไปชนะครับเนี่ยพ่อบ้านถ้ามองข้ามขยะที่เกลื่อนกลาดก็ทำความสะอาดไม่จบไม่สิ้นฮายาเตะเหมือนคิดอะไรออกเลยเอาละทางนั้นตั้งท่าใช้ท่าไม้ตายโอ้โหไฟมันออกมาจากดาบได้ยังไงครับเนี่ยเป็นรูปมังกรซะด้วยฮายาเตะของเราโดนเข้าไปเต็มๆอ่ะอ้าวไม่นั่นไม่ใช่ฮายาเตะนี่หว่า
จะแวบเข้าข้างหลังอย่างไว
อย่านะครับเมื่อเช้านี้ผมกินเผ็ดมา
เออ
โอ้ว้าวฟ้าสีทองเหลืองอำไพเลยทีเดียวผมแพ้กับคุณแล้วนะครับคุณเนี่ยเด็ดจริงๆก่อนที่จะเข้าข้างหลังผมเนี่ยคุณเข้าข้างหลังคุณหนูก่อนสินะถ้าเจอกันครั้งหน้าเนี่ยพกท่าไม้ตายมาด้วยนะแล้วทางนั้นก็ขอตัวกลับครับผมหน้างี้ล่ะอยากเล่นเคนโดขึ้นมาบ้างไหมฉันเองก็คิดว่าเท่ดีนะแต่ฉันก็ไม่คิดจะกลับไปหรอกเพราะว่าหน้ากากเคนโดเหม็นจะตายอีแต่ก็ยังอุตส่าห์สวมมันออกกำลังกายได้เนาะแหวะ แล้วฮายาเตะคุงล่ะว่ายังไงในฐานะพ่อบ้านก็ต้องหาท่าไม้ตายไม่ใช่หรอเดี๋ยวฉันฝึกช่วยก็ได้นะผมว่าก็กะจะไปฝึกอยู่ครับเพราะว่ามันจำเป็นอ่ะนะคุณหนูของเราหัวโนหัวปูดโอ้ยก็ไม่ต้องถามนะว่าเป็นฝีมือของใครหลังจากที่พวกเขากลับกันมาที่คฤหาสน์ฮายาเตะคุงก็พูดถึงโรงเรียนในวันนี้ให้ฟังครับว่าอย่างนั้นอย่างนี้การจะเป็นพ่อบ้านชั้นยอดต้องมีอะไรตอนนี้ผมรู้แล้วเหรอครับฮายาเตะมานี่แล้วคุณมาเรียก็สงสัยเอ๊ะนี่มันอะไรกันเนาะวันนี้ฉันดีใจมากเลยนะที่นายสู้เพื่อฉันน่ะใช่และท่าไม้ตายก็เป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมล่ะแต่ว่าท่าไม้ตายที่คุณหนูพูดมาเนี่ยมันอยู่ในอนิเมะหมดเลยนะครับคุณหนูก็เลยสร้างสิ่งนี้เพื่อฮายาเตะโดยเฉพาะถ้าเป็นท่าไม้ตายก็ต้องฝึกในถ้ำพยัคฆ์ใช่ไหมล่ะโอ้ยมันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะว่าในถ้ำพยัคฆ์มันต้องมีทามะข้างในแน่นอนพูดมากอยู่นั่นมาฝึกพิเศษกันเลยดีกว่าไหม คุณหนูของเรานี่ภูมิใจใหญ่เลยนะแม่คุณมาเรียนี่ถึงกับปวดหัวเลยครับงานนี้ส่วนคุณนิชิสาวาก็กำลังทำแพนเค้กด้วยกระทะของตัวเองก็ถือว่าทำได้เก่งใช้ได้เลยนะครับเนี่ยส่วนคุณคลาสของเราเนี่ยก็มาเล่นที่บ้านคุณอิซุมิส่วนคุณหนูอิซุมิของเราก็ยังหลงทางเหมือนเดิมเมื่อไหร่กันนะจะถึงริโอจาเนโรสักทีอ่าต่อไปจะเป็นช่วงรายการพิเศษนะครับซึ่งไม่มีการ์ตูนเรื่องไหนทำหรอกครับนอกจากการ์ตูนเรื่องนี้แม่ของตระกูลซังเซียนอิงครับผมโอ้โหเป็นพันธุ์ White Tiger และของเล่นชิ้นโปรดของมันก็คือฮายาเตะคุงมาเรามาดูในส่วนของในคฤหาสน์กันบ้างนะครับก็มีคุณหนูที่มีความสุขกับชีวิตสไตล์นี้และคุณ maid ที่รักในการทำสวนมาเดี๋ยวเรามาดูภายในคฤหาสน์กันบ้างนะฮะบ้า บันไดยังหรูเลยนะครับเนี่ยเป็นงานที่ช่างปราณีตมากและภาพวาดที่ช่างมีระดับขนาดนี้โอ้โหอลังฮะว้าวห้องนี้เป็นห้องอาบแดดชั้นดีและไม้ประดับชั้นยอดและนี่ก็คือ แอล ดี เค Mansion ในฝันส่วนคำว่า แอล ดี เค เนี่ยก็คือการวัดของประเทศญี่ปุ่นนะครับถ้าเป็นประเทศไทยก็จะเป็นตารางเมตรตารางวางานไร่อะไรอย่างนี้แหละและที่นั่นก็คือบ้านของคุณนิชิซาวะนั่นเองการ์ตูนนั้นทำให้เราแสดงอารมณ์มาได้แบบหลากหลายอารมณ์เฮฮาตลกสนุกสนานเศร้าเคล้าน้ำตายิ้มกลุ้มกลิ่มมีความสุขแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากันครับชอบกันไหมครับถ้าชอบกดไลค์นะเราจะได้รู้สักทีนะครับว่าพระเอกจะมีท่าไม้ตายอะไรให้เราได้เชยชมและที่สำคัญรักษาสุขภาพของพวกคุณให้ดีนี่คือผมเป็นห่วงมากเลยนะครับกลัวไม่มีใครดูคลิปตัวเองเลย <laughs> อาน่าอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับท่าไม้ตายพระเอกถ้ามีนะ <laughs> บ๊ายบายครับ
ทุกคืนก็ได้แต่ฝันถึงเธอ ไม่รู้ว่าจะได้เจอที่ใด ไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหน มีตัวตนอยู่ไหมเธอสวมอะไรก็สวยทุกอย่าง ดวงตาเธอคู่ตัวทำละลาย